ครับผมก็เฟียสิบเจ็ด Channel วันนี้ทำ นี้คือวันนี้จะทำคลิป afternoon routine คือเรื่องวันตอนเที่ยงผมและตอนบ่ายผมจะทำอะไรกันบ้าง ตอนนี้อยู่ในครัวชาติตอนนี้เวลาประมาณเก้าโมงนะ นี่คือข้าวแล้วตอนนี้เหลือกรอกน้ำแล้วครับผม น้ำ นี่ ที่เหลือตรงตรงครัวนะครับผม ขออนุญาตตั้งกล้องไว้ตรง ขออนุญาตตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อน ของก่อนนะ มาคือเริ่มแรกคือถ้าน้ำหมดก็กรอกน้ำก่อนนะครับ นะครับผมวันนี้คือ ต่อไปไป ไปจะไปนะครับผม โอ้ยสะอึก ชา ชาดูป่ะ ติดกิน มาต่อไปอยู่หน้าคอมละ ปลั๊กจะระเบิดปลั๊กจะระเบิดไหมเนี่ย ปกติคือเสียบไป ปลั๊กก็ระเบิดอย่างเงี้ย แล้วปัง บางทีระเบิดระเบิดเยอะระเบิดดังระเบิดเบาบ้างนะครับผม ต้องค่อนข้างรกเลย แต่ประเด็นคือนี่นะ นี่กล้องยังไม่ยังไม่ให้คือถ่ายไม่เป็นถ่ายได้แต่เข้าเข้ายังเราสับยังไม่ได้เลย ถ่ายเทสเทสก่อน นะ คือต่อไปเนี่ย ก็เริ่มทำ เริ่มทำต่อต่อตัดต่อเสร็จเล่นเกม <laughs> เวลาว่างๆ อ่ะ ก็นี่ตื่นมาแตะ YouTube แตะ YouTube แล้วก็ไลน์ครับผม ละ คือวันนี้ผมมี ไอ จี นะ ไอ จี ผมไม่ค่อยได้เล่นแต่ขอเพิ่มไว้ก่อนนะ นะครับผม ไอ จี นี่เป็น ไอ จี ที่อยู่บน เอ่อ บนตรงเนี้ย พื้น พื้นหน้าปก YouTube อะ แล้วสังเกตไปด้านขวาบน มันจะมี Facebook ไอ จี แล้วก็ ไอ จี นะ ผมมี ไอ จี นะนะครับผม ชื่อ G เลย คือช่องผมเลยครับ FIELD สี่สิบเจ็ด แต่ไอ Facebook ส่วนตัวคือ เอ่อ ตอนนั้นไม่รับจัน ตอนนี้ Subscribe ก็เหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าวันนี้จะฟังประกาศว่าพี่บี้ วันนี้ผมส่งคลิปไปให้สามสิบวิให้พี่บี้เดอะสกา คือพี่บี้สกาไม่รู้จะให้ผมหรือเปล่า คือผมตอนเนี้ยผมคลิปค่อนข้างประมาณสี่สิบกว่าคลิปนะ <laughs> แล้ว คือช่วงนี้เริ่มขยันทำคลิปมากขึ้นนะ พยายามทำคลิปให้มากที่สุดนะครับผม คลิปนี้คือ เอาง่ายๆคือคลิปใหม่มาตั้งแต่เที่ยงถึงสองทุ่มใช่ไหม แต่วันนี้ขอปรับเวลาคือตั้งแต่ ตั้งแต่ เช้าถึงตั้งแต่สิบโมงครับผม ตั้งแต่สิบโมงจนถึงสองทุ่มนะฮะ เวลา จนถึงไม่เอาจนถึงเวลาสามทุ่มนะ วันนี้ขอปรับเวลาคือ คลิปใหม่มาทุกวัน แต่ว่าปรับเวลาคือตั้งแต่สิบโมง สิบโมงถึงสามทุ่มนะครับผม คลิปใหม่มาทุก เลยครับผม <laughs> กิน อันนี้ผมกินชานะครับผม ช่วงนี้ <coughs> ช่วงนี้เสียง ไอ ไอเล็กน้อย คือเสียงมันเริ่มหายไป อาจจะพรุ่งนี้น่าจะอาจจะหาจากปกติแล้วนะครับผม อ่ะ อ่ะ มา เดี๋ยวมาคอมกันเลยดีกว่า คือปกติผมจะเสียบหูฟัง เล่นคอมใช่ไหม แต่ว่าทำไมผมไม่เสียบลำโพงนี่สังเกต ตรงนี้เป็นลำโพงใช่ไหม ทำไมผมไม่เสียบลำโพงนี่คือค่อนข้างดัง ถ้าเปิดสุดเลยเนี่ย โคตรดัง ดังไปถึง ดัง ดังไปถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม <laughs> นะครับ ไป เดี๋ยวเริ่มทำ เดี๋ยวเริ่มดูว่าคลิปไหนไม่ คลิปไหนทำเสร็จยัง คือวันนี้ผมตัดคลิปไอ้คลิปไอ้ morning ไอ้ประสบการณ์นั้นน่าจะเสร็จ เสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่ทำปุ่ม subscribe เลย นะครับผม อ่า อันนี้คือชีวิตประจำวันของ Coffee ผมกับผมนะครับผมคือ ปกติผมตื่นตื่นนอนมาผมตื่นนอนปกติผมจะตื่นห้องห้องห้องผมใช่ไหมปกติวันนี้จะนอนอยู่นอนห้องแม่นะ คือ อาสมมติอันนี้ห้องแม่คือห้องแม่มันอยู่ถัดไป คือตื่นมาผมไปห้องผมแล้วก็อ่ะแล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วก็เข้าห้องนะอาบน้ำเสร็จ แปรงฟันอย่างนี้ <laughs> สกิปมันแปลกๆว่าตรงนี้มันคืออะไร เออตรงเนี้ย สิวนะ คือ ปีหนึ่งคือพูดง่ายๆคือ บ่อยเป็นอะไรตรงนี้เป็นบ่อยแล้วไม่รู้มันเพราะอะไร ตัวตอนนี้อยู่เว็บ YouTube นะ อ่ะตอนนี้อยู่ที่ YouTube Studio Beta นะ ตอนนี้ยังไม่อันนี้คือสับปุ่ม subscribe นะพี่ไม่รู้จะเอาไหนพี่จะที่ที่พี่เล็งไว้คืออันนี้ครับ Like and Share Subscribe อืม เนี่ย เนี่ยคือตรงอันนี้เรากำลังตัดต่อ ต่อวิดีโอตอนนี้น่าจะตัดเสร็จแล้วนะ เราเล่นนะฮะจริงจริงๆมาดูว่ามันมันมันดีเปล่า โอ้โห <laughs> ขออภัยนะครับผมคือปกติผมจะตัดใน YouTube ครับผม จะตัดใน YouTube หรือไม่แน่ก็ผมจะ ถ่ายสดๆเลยฮะแบบไม่ต้องตัดอะ ปกติมันจะมีตัดบ้างครับผม คือส่วนผม <laughs> คือตามผมละเมอ คือรู้สึกว่าทำไมหน้าขาวขึ้นนะ วันนี้ถ่ายวันนี้มีอุ้ย มา ปกติผมจะปกติผมแตะ Facebook ก่อนเลยเพราะว่าผมชอบเล่น Facebook มาก คือ คือตอนนี้เวลาเก้าโมงกว่าๆนะฮะจะเจอกันอีกสองชั่วโมงขอตัด
นี้มีเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับอ่ะ คือวันนี้ขอแจ้งว่าวันนี้คลิปมาทั้งหมดเวลาทั้งหมดเวลาสิบทุกวันเวลาสิบโมงถึงสามทุ่มนะครับผมวันนี้จะเพิ่มเวลาให้มากขึ้นเวลาลงคลิปจะได้เยอะขึ้นนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม